ลุกน้องชายใบเตย อุ้มหลานอวยพรวันเกิดแม่ ตัดพ้อครอบครัวเจอมรสุมหนัก เป็นปีที่ครอบครัวลูกทุ่งสาวใบเตยสุธีวัน ต้องเผชิญมรสุมชีวิตอย่างหนัก ทั้งเจ้าตัวกับสามีดีเจแมน ที่ตอนนี้ยังถูกฝากขังอยู่ในเรือนจำ หลังโดนสั่งฟ้อง คดีฉ้อโกงแชร์ลูกโซ่ forex สามดี ส่วนน้องชาย ลุกชาญวิทย์ ก็เพิ่งสูญเสียแฟนหนุ่มไปอย่างกระทันหัน จากอุบัติเหตุรถชนทำให้ตอนนี้ลุกน้องชายใบเตยต้องทำหน้าที่เป็นเสาหลักของครอบครัว ซึ่งเจ้าตัวต้องเข้มแข็งเพื่อเป็นกำลังใจให้ทั้งคุณพ่อคุณแม่ และช่วยกันดูแลหลานตัวน้อย น้องเวทมนต์แทนพี่สาวอย่างดีที่สุด ล่าสุดในอินสตาแกรมส่วนตัวลุกชาญวิทย์ได้โพสต์ภาพอุ้มหลานสาว ยกเค้กอวยพรวันเกิดให้คุณแม่ พร้อมเขียนแคปชั่นว่าสุขสันต์วันเกิดนะหม่าม้า ปีนี้หนักมากๆเลยเนอะกับครอบครัวเราแม่คงเสียใจและเหนื่อยมากๆเลย ลูกรู้ว่าแม่เก็บทุกอย่างเอาไว้ แม่เครียด แต่ลูกอยากบอกแม่ว่า เรายังมีกันและกันนะ ไม่ว่าจะยังไง แม่ต้องเข้มแข็ง และดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีอยู่เสมอ ต้องพร้อมสู้ไปกับลูก พร้อมอยู่เป็นกำลังใจให้พี่เตย พร้อมใช้ชีวิตที่เหลือเพื่อพี่ภูมินะแม่ แม่เข้มแข็งและเก่งมากๆเลย แต่วันไหนที่แม่รู้สึกอ่อนแอ แม่บอกลูกได้นะตอนนี้ลูกเข้มแข็งขึ้นมากแล้ว ยิ้มได้แล้ว เรายังมีหลานที่ต้องให้ความรักกันต่อนะแม่ ปีนี้อาจจะแย่ แต่ปีหน้าลูกสัญญาว่าเราจะดีขึ้นนะแม่ รักแม่เสมอ ขอบคุณพี่ดา ที่มานครศรีเป็นเพื่อนน้องด้วย ขอบคุณจริงๆค่ะ ฝากกดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรา คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ